สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิเลเนียม36ตัวละครครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภู วันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการล่าบอสอีกเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นการล่าบอสที่เป็นบอสเล็กๆแต่ยังมีราคาอยู่นะครับก็ยังมีราคาอยู่ก็คือ นะครับก็คือการล่าบอสหา เคล็ด วิชากิจทหารนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีความสำคัญนะครับจะมีความสำคัญกับ เพื่อนหลายๆคนนะครับที่เป็นสายล่าบอสนะครับที่เป็นสายล่าบอสนะครับเพราะว่าการล่าบอสนั้นบางทีก็ต้องใช้ลูกทหารช่วยนะครับเช่นบอสใหญ่ๆบอสหลังๆนะครับอย่างเช่นบอสพวกเนี้ย นะครับ บอสพวกเนี้ยนะครับก็ต้องใช้ กิจทหารเข้ามาช่วยนะครับก็คือใช้ทหารพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยถึงจะทำให้ เรานั้นล่าบอสได้ราบรื่นนะครับกิจทหารก็มีหลายขั้นด้วยกันนะครับก็มีขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ก็คือขั้นสุดท้ายนะครับขั้น4ก็จะมีค่า status อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับพลังโจมตี45พลังป้องกัน70แล้วก็เลือดนะครับประมาณ 9,000 นะครับก็ตอนนี้นะครับก็เปิดอยู่3ช่องนะครับถึงเลเวล150นะครับ50 100 150แล้วก็อีกช่องน่าจะประมาณเลเวล200นะครับ ถ้าเรามีจิตทหารขั้น4 3ช่องนะครับ เพื่อนๆก็คิดเอานะครับได้พลังโจมตีขึ้นมาเนี่ย45คูณ3หรือพลังป้องกัน70คูณ3เลือดนะครับ 9,000คูณ3นะครับ 93 27นะครับเลือดก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 27,000 ใช่ไหมฮะ 27,000 93 93 93 3 92 18 93 27ครับประมาณ 27,000 นะครับเพื่อนๆก็ประมาณราวนี้นะครับสำหรับคนไหนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะทำกิจทหารไปถึงขั้นไหนนะครับ <laughs> ผมก็ทำครบทุกตัวนะครับในการล่าบอสใหญ่พวกเนี้ยนะครับถือว่าเป็นบอสใหญ่นะครับก็คือทำกิจทหารในทุกตัวผมขั้น4หมดเลยนะครับขั้น4หมด ครับขั้น4หมดนะครับ ก็จะมีความ ถึกของทหารเรานะครับพลังป้องกัน800กว่านะครับ800กว่านะครับ พลังโจมตีก็800กว่าราวๆนี้นะครับเลือดก็ประมาณ 49,000 นะครับ 49,000 ก็คือโดน skill บอสนี่ ก็คือเลือดลดได้ระดับหนึ่งนะครับก็คือ ก็แป๊บหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะฮิวกันได้อะไรพวกนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมก็คือจะมาตีชุดขุน แต่เมื่อกี้ก่อนจะทำ stream ก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนี่ผมลงเข้าไปทำก่อนนะครับ ไปก็ หน้าหงายออกมานะครับ ก็คือไปหลอมซ้ำเกราะนะครับ หลอมซ้ำเกราะชั้นยอดนะครับ ก็ต้องมีเวทหลอมซ้ำนะครับ ก็คือเวทพวกนี้ครับก็จะมีสูตรหลอมพวกนี้นะครับ ก็จะมีเวทพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อจากเพื่อนๆหรือว่า เราไปลงดันนะครับ เราก็จะได้ quest ต่างๆ เวทพวกนี้นะครับหลอมชั้นต้น ชั้นสูงชั้นยอดพวกนี้ครับผมจะบอกว่าเราหลอมได้ตั้งแต่ยุทธภัณฑ์อะไรขึ้นไปนะครับ อะไรลงมานะครับขนาด 90% เมื่อกี้แหกไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ว่าผม มีที่จะหลอมอยู่นะครับมาดูกัน คืออย่าคิดว่า 90% นั้นนะครับ จะราบรื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีก็มีความช้ำรอเราอยู่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ดูกันว่าจะรอดไหม โอเคครับ รองเท้า มีรองเท้ามี2คู่ ล้อมไป เห็นไหม 90% เอามาดูหมวกนะครับ ของดีด้วยนะของแรด้วยนะครับ3เอาดูรอดไหม รอดไปนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ รอดไปนะครับ อันนี้ไม่นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาตีรูนะครับ ตีรูนะครับ ตีรู นะครับเกาะนี้ผมจะใส่สะบั้น เกาะนี้จะใส่สะบั้น ครับเราก็มีเวทนะครับ เวทสะบั้น อันนี้หมวกครับรองเท้า อันนี้เกราะ กันสับ กันสะบั้นนะครับพวกนี้ครับ มีเวทไม่มีนะครับ ต้องไม่ใช่เวทนะครับ แร่ไม่มี มันจะมีแร่บางร้านนะครับ <laughs> คล้ายๆแบบมีมนต์ขลังหรือว่าของถูกแล้วไม่แหกหรือว่าของแพงแล้วไม่แหกนะครับเห็นไหมฮะ22,000นะครับ ผมจะซื้อสะบั้นร้านแพงๆไปแล้วกันนะครับ ว่าจะแหกไหมไม่เอาดีกว่า เอาถูกดีกว่านะครับ อยู่ที่ดวงเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ที่ดวงนะครับ มีเสื้อกี่ตัวแล้วดูก่อน มีเสื้อกี่ตัว เสื้อ2ตัวนะครับ6อันนี้ก็6 12นะครับ อันนี้ไม่มีรูนะครับ12ผมก็จะใช้รองเท้านี้ก็จะใช้ไฟนะครับ รองเท้ากันไฟนะครับ เพราะว่าล่าบอส น้อยเนี่ยบอสน้อยจะ skill ก็จะเป็นพวกไฟซะส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ไฟ33เป็น9นะครับ33เป็น9นะครับหมวกนี้ก็จะเป็นสะบั้นนะครับ ผมก็จะลงสะบั้นให้หมดเลยแล้วกัน กี่อัน ตีมา50แล้วกันนะครับ ซื้อมาสัก50อันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พวกนี้ยังไม่ตีนะครับ พวกคุณพวกนี้นะครับ เอาไงเอาร้านไหนดีนะครับ เอาดูร้านนี้ดิ ร้านนี้เป็นไฟร้านนี้แล้วกันนะครับ ไฟ นะครับ ซื้อไว้เลยนะครับ20นะครับแร่นี้คนไหนที่ผลิตแร่ขายก็รวยได้นะครับ ทีละ300,000นะครับร้านไหนดีอ่ะ ถูกร้านด้วยเนี่ยแพงๆถูกถูกแล้วดีไม่มีในโลกบางครั้งเราก็ต้องใช้ของถูกนะครับเพื่อนๆนะครับแพงกว่ากันอยู่เท่าไหร่ 2,000 นะครับ เอา35เลขคลี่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 นำโชคแล้วกัน มาดูกันเดี๋ยวดูบอสตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับว่าถึงไหนละ ตายไปแล้ว ทำใจก่อนนะครับก่อนจะตีว่าแหกหรือเปล่านะครับบอสก็ไม่ใช่ว่าจะตกดีๆทุกตัวนะเพื่อนๆนะครับก็จะมีตกดีมั่งไม่ดีมั่งนะครับถือว่าปอกแขน นะครับ ระบาดเลยประมาณนี้นะครับบอสตัวนี้ก็จะตก เกราะนะครับ125นะครับมาต่อกันนะครับเดี๋ยวไม่ได้ล่าบอส ปึ๊บ เอ้า ไม่อยากขยับ เอาไงดีเอาไงดี แหกไหม เอา แหกก็ช่างมันนะครับแหกก็ช่างมันหาใหม่ นะครับ หมวกก่อนละกันนะครับหมวกก่อนละกัน ซ้อมๆก่อน ซ้อมๆนี่เลย นะครับ รอดไปรูนึงนะครับ5เต็มปกติถ้า5เต็มรูแรกในรูที่2ถ้าไม่แหกก็5มานะครับหรือว่า4คอยดูนะ เอามาตรวจกันก่อนนะครับว่า5มาหรือเปล่านะครับที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ ครับ โอ้3มาอ่ะโอเคนะครับ3มา นะครับใคร นะครับ ต่อไปเราไม่เข็ดนะครับเราได้สำรองมาแล้วอันหนึ่งคืออันนี้ก็ เราก็มานะครับมาอ่ะ ครับไหนดีอันนี้3 4โหอย่างดีอ่ะตีอันนี้สำรองก่อนแล้วกันนะครับ2มานะครับถ้า2มานี่ก็จะมา3นะครับบวก3เรามาตรวจกันนะครับว่าเท่าไหร่ ครับ2บวกเท่าไหร่ได้6 2บวก4นะครับได้4นะครับ4มาแล้ว ครับ เอาบวก5มาสัก2รู3รูสิ มา 12ค้อน ต่ำแล้วกัน โอ้สองอ่ะ ครับสองสี่มาดูดิ ตรวจก่อนนะครับตรวจก่อนขออนุญาตตรวจ <laughs> ได้แปดโอ้โหเอานี้แปดอันเก่า ใช่ไหม ครับโอ้โหสามรูได้แปด พระเจ้า ดวงเลยจะขนาดนี้วะเนี่ย ต่อไปก็เป็นรองเท้านะครับรองเท้านี้เรามีอยู่ กี่คู่เนี่ยมีอยู่คู่เดียว นะครับ ดูตรวจก่อนว่ามี งบประมาณพอซื้อหินซ่อมไหมโอ้ยมีอยู่80งานน่าจะงอกหรือเปล่าเนี่ย ต้องรอดต้องรอด ต้องรอด <laughs> เกาะล่อก่อนนะเกาะล่อก่อนนะ เกาะล่อก่อนให้มันแหกก่อนนะ แหกก่อนเอา ได้สองอีกอุ้ยอะไรเนี่ยเออได้ละแหกละแหกละ หาหมวกล่ออีกแล้วอัน ถ้าไม่แหกขึ้นมานี่โชคร้ายนะมีรองเท้าคู่เดียว สองโอ้ย ยังไงครับแหกของแรงกันเลยรองเท้าจงมา รองเท้ากันไฟ โอ้ยทำไมตกแต่สองจัง อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย เอาก่อนดิ อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า ดูซ่อมไว้ก่อนราคาเท่าไหร่ ใจวิววิวไม่น่ารอด นี่ ตัวผมบั๊กเปล่าเนี่ย ตีมีแต่สองแต่สองนะเฮ้ย ว่า มา เอามาห้าเว้ย เฮ้ยรอดว่ะมาเออมาดูนี่ตรวจได้เท่าไหร่ เออ อันนี้เราก็ทิ้งไปนะครับอันนี้เราก็ทิ้งไป สองอัน ทิ้ง ไป ทิ้งไปเลยครับปื๊ดจะได้ ได้10อ่ะ3รูได้10นะครับหมวกเรา8ครับตรงนี้ ไว้เป็นสำรองนะครับ เอาแค่บวก ผมจะขอแค่บวก9ก็พอนะครับบวก9ก็พอ นะครับไม่ต้องเอาเยอะตีบอด <laughs> ดูว่าจะรอดไหม นะครับบวก9นะครับสาวลงหลอม จะใจดีกับผมไหมนะครับ แป๊บทำใจก่อน ใจก่อน เดี๋ยว ตัวนี้ล่อก่อน บอกแล้ว95แหกเลย พอแล้วว่างเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย85ออกมาหายใจกัน ใจไม่ค่อยดีตีของไม่ค่อยติดหลังๆมาผมเป็นร้อนๆนะครับกับ เป็นร้อนๆกับโรงหลอมนะครับตั้งแต่ ไม้นี้ไม้ผมจะขึ้นบวก16บวก17นี่นะครับไม้คาร์ด125เนี่ยผมขึ้นไม่ได้สักไม้ประมาณ5ไม้แหกไปนะครับก็เลยแบบ ใจไม่เด็ดเดี่ยวเหมือนสมัยก่อน เอามาดูกันนะครับว่า ทำไมมันเป็น ยึกยึกยักยัก เอาอันนี้นี่หว่าโอ้ น่านโอ้ยว่าละ1 2 3เอ้ยบ้าเหรอเนี่ย1 2 3เอาดีรอดไป ต้องมาวะ9วะเออ ต้องมาวะเออ แล้วขาดอะไรเนี่ยขาดหมวกกำต้องซ่อมหมวกใส่โอ้ย โอเค นะครับร้านไหนเมื่อกี้เนี่ยร้านขายซ่อม ซื้อนี้ไปแลกหรือว่าซื้อซ่อมมาใช้เลยไหนง่ายกว่าทันใจก่อน ทีนี้ ขนาดล่าวัดเล่นๆนะครับเนี่ยยังหมดไป เท้าปูนหรือว่าไง เมื่อกี้ขาดอะไรไปดูก่อนนะครับแป๊บ หมวก ขอโอกาสซ่อม2ครั้งนะครับไม่นั่นแล้วก็เราก็ตีหมวกเก่าๆใส่เอา <laughs> ส่วนมากตังก็จะมาหมดกับตัวที่ไม่ค่อยได้ ทำอะไรนะครับ 13M 3M แร่ร้านไข่วะเนี่ย ซื้อแล้วก็แล้วนะครับดูก่อน มี15 13ซื้อแล้วก็แล้วนะครับซื้อแล้วก็ จะพึ่งยังต้องให้ขนาดต้องใส่กันแหกเข้าไปนะแค่บวก9เอาไหนดี61กับ62 8เหมือนกันหลบหลีก4ถ้าแหกอีกรอบแล้วก็ทำใจ มา ขอแค่9มา โอ้โหมือไม่น่าพังเลย อะไรวะเนี่ย มา หัวยังไม่ร้อนนะครับหัวยังไม่ร้อนหัวยังไม่ร้อนนะ หัวยังไม่ร้อน อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย เงินยิ่งไม่ค่อยมีกับเขาอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9ให้สารลงหลอมงงมัน เอาไงดีทีนี้ อยากให้ผมเสียตังค์เพิ่มไหมเนี่ยโอ้ยแค่หมวกเน่าๆ ต้องให้มายอมเสียเพิ่มเปยกับเสียกันแหก พอหัวใจจะวายนะครับหัวใจจะวายนะครับก็ได้อันนี้ออกมา <laughs> เอานะครับอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับมาตีเล่นๆนะครับพอดีเสื้อในเยอะนะครับ drop ออก drop จากบอสมาเยอะนะครับอันที่เราอยากได้นี่ไม่ค่อยได้หรอกคุณท่าน นะครับส่วนมากก็จะเป็นของพวกที่4ตัวนะครับตีเล่นๆไป นี่ไม่ได้คิดอะไรครับตีจะเอาบวก9บวก10ใช้ ไม่ติดก็แหกไปนะ อันนี้พอเอาไว้สำรองก่อน ไอ้ที่เราไม่ค่อยคิดอะไรมากเนี่ยส่วนมากจะติดนะครับจะติด ครับ ที่แหกก็แหกไปเนี่ยไม่ค่อยนั่น ดีใส่ไป ล่าบอสไปครับ เนี่ยบทจะติดก็ติด11ติด11ติด ดูเดียว จะตีสะบั้นต่อ เสื้อในกันสะบั้น ไงเพื่อนว่าจะติดไหม10 เปอร์ จะรอก่อน 1 1 2 2 1 โอเคมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมสูตรนี้ เสื้อใน สะบั้น ไม่ได้วะ อีกรอบนึงนะครับขออีกรอบนึง เอามานะครับ เล็กก็พอข้างมันพอนะครับน่าจะเตือนแล้วล่ะนะครับน่าจะเตือนแล้วครับว่าอย่าตีถ้าตีแหกแน่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเอามาให้ตัวนี้นะครับตัว แหกไปเท่าไหร่เอาแหกไป3นะครับก็ ครับลูกผู้ชายต้องมีบาดแผลนะครับอันนี้ เก็บไว้เล่นๆก่อน ครับเผื่อรวยครับแล้วค่อยซ่อมทีหลังนะครับ <laughs> ดูผลงาน เอานะครับ มีอะไรมั่ง ครับอันนี้ชุดนี้นะครับไปส่งของที่เฉิงตูครับชุดแรก นี่นะครับตัวนี้มาแล้ว นี่พอดีปกตินี่ผมก็จะชอบนะครับชอบ ล่าบอสนะครับโดยใช้ ขุนพลบินเดี่ยวล่าเนี่ยครับรู้สึกว่า มันดีนะครับก็เลยสร้างตัวไว้ล่าบอส แก้เหงานะครับเวลาบอสใหญ่เวลาเรารีเลย์เรารอเงี้ยนะครับเรา รอบอสใหญ่แล้วก็บอสเล็กในตีรอไว้นะครับก็คือบอสตัวนี้นะครับก็จะผมก็จะ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับนี่ก็บวก น้อยๆนะครับบวกน้อยๆนี่ นะครับ เอามาลองดูนะครับตอนนี้การล่างอยู่ประมาณ300 ยัง ไม่ใส่อะไรให้เขาเลย อ๋อใส่ให้หน่อย ครับ เป็นลมปาน ใส่กลอง นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับยาหัวโตนะครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะถ้าเรา อันนี้เอา skill สองมือนะครับ skill สองมือ นะครับ สอง ตะวันฉายขึ้นพิภพ 200% 300% นะครับ ลองเปลี่ยนตัวดูตัวเปลี่ยนของนะครับเปลี่ยนของ ตอนนี้โจมอยู่ประมาณ900 900นะครับแต่ ดูว่าโจมจะขึ้นไหมนะครับ414นะครับกันล่างนะครับกันล่าง ก็ถือว่าขึ้นเยอะอยู่นะครับจาก900ก็เป็นดูอีกรอบหนึ่งนะครับ900นะครับเมื่อเราเปลี่ยน 8หมวกผมไปไหน หมวกมีป่ะเนี่ย หมวกไม่ได้เดียวโอ้ย เราก็งงๆมา ดูดิหมวก ทำไมมันน้อยลง 120 120 125 ตีโต้40อันนี้มันตีโต้ ตีโต้ ตีโต้ 40ตีโต้48ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะดูผมน่าจะดูผิด นะครับ20 20 5 20ใส่เน้นสะบั้นซะหน่อยตึ๊บเข้าไป ครับ บอส <laughs> ลองดูอีกทีปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ 9 9 8อ๋อดูเลขผิดนะครับต่างกันอยู่นะครับต่างกันอยู่ นะครับ 8 35ขึ้นมาอยู่ต่างกันอยู่นะครับใครไหนที่ลังเลระหว่างชุดเก่ากับชุดใหม่นะครับชุดใหม่นี่ก็ คือทำให้ ค่าโจมตีนะครับเราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การล่างเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะขายของก่อนนะครับ ก็จะทำคลิปสั้นๆเอาไปเอามาก็ยืดเยื้อไปเรื่อยนะครับก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำให้คลิปยาวนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตาม รับชมคลิปนี้นะครับ อาจจะมี EP 2นะครับ EP 1 นี้รู้สึกว่าจะยาวแล้วนะครับเกรงใจเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ